เปิดมาแล้ว 2 คู่มวย ชาติพยัคฆ์ปะทะรามาดานออนดาสก้องชัย vs คมเพชร 3 มาวิเคราะห์กันว่าใครชนะ และสำหรับใครที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ตามรูปที่ผมขึ้นมานี้นะครับ ก็สามารถคลิกที่ผลิตภัณฑ์นะครับ อยู่ตรงล่างซ้ายมือ มันก็จะเด้งไปในหน้า Shopee ให้ทุกคนสั่งซื้อกันได้นะครับท่านผู้ชมก็อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ซึ่งคู่มวยที่บอสชาตรีเปิดเผยมาก็จะมีอยู่ 2 คู่นะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ไปที่คู่แรกก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นทางด้านรามาดานออนดัสปะทะกับชาติพยัคฆ์เรียกได้ว่านะครับทั้งคู่ก็ฟอร์มสดๆมานะครับ ส่วนรามาดานออนดานะครับชนะมาติดต่อกัน 3 ไฟต์ติด ส่วนชาติพยัคฆ์นะครับก็ 7 ไฟต์ติด การวิเคราะห์ของผมก็จะเป็นการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบนะครับระหว่าง IQ หรืออาวุธอะไรต่างๆนานานะครับผมก็จะเริ่มการวิเคราะห์กันนะครับท่านผู้ชมเริ่มไปที่เรื่องฝีมือนะครับ เทียบกันระหว่างรามาดานออนดานและชาติพยัคฆ์มองภาพรวมแล้วนะครับ ผมก็ยังมองว่ายังเป็นชาติพยัคฆ์นะครับ มีฝีมือที่เหนือกว่ารามาดานออนดานนะครับ จุดที่เด่นของรามาดานออนดานจะเป็นหมัดที่หนักหน่วงนะครับ ถ้าสามารถทนอาวุธตรงนี้ได้นะก็ไม่มีปัญหานะครับท่านผู้ชม แต่ถ้ามองเรื่องฝีมือนะครับให้ไปที่ชาติพยัคฆ์นะครับ ก็มีอาวุธหลากหลายเยอะกว่านะไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอก ต่อไปวิเคราะห์เรื่องน้ำหนักของอาวุธนะครับ อย่างเช่นหมัดนะครับ เรื่องแรกนะครับ เทียบกันแล้วนะชาติพยัคฆ์ก็หมัดหนักนะครับ ส่วนรามาดานออนดัสก็หมัดหนักเหมือนกันนะครับ แต่ผมยังมองว่ายังเป็นหมัดของรามาดานออนดานะครับ ที่สามารถปิดเกมได้ตลอดเวลานะครับ หนักกว่าชาติพยัคฆ์แน่นอน ต่อไปวิเคราะห์เรื่องน้ำหนักแข้งนะครับ ก็ไม่วิเคราะห์ยากนะครับ ให้ที่ชาติพยัคฆ์นะครับ เพราะว่าเป็นมวยเตะขาต่อยหมัด ต่อไปนะครับน้ำหนักของเข่าก็ยังมองว่ายังเป็นชาติพยัคฆ์นะครับ ต่อไปน้ำหนักของศอกก็ยังมองว่ายังเป็นชาติพยัคฆ์นะครับ เพราะว่ารามาดานออนดานะครับ นอกจากหมัดผมมองว่านะอาวุธอย่างอื่นก็ไม่ได้ น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ ต่อไปวิเคราะห์เรื่องความทนทานนะครับ ผมก็ยังมองว่าถ้าเทียบกันแล้วถ้าชาติพยัคฆ์โดนของรามาดานออนดาร์ผมก็ยังมองว่าถ้าโดนจริงๆก็ไม่น่าลุกนะ ดังนั้นนะครับคะแนนเรื่องความทนทานผมให้ไปที่รามาดานออนดาร์นะครับ เพราะว่าเขาก็โดนบทโดนบี้เยอะนะครับ แต่เขาก็ยังไม่เคยแพ้เนาะ ต่อไปวิเคราะห์เรื่องแบตเตอรี่นะครับ เทียบกันแล้วนะครับ ผมก็ยังมองว่ายังเป็นชาติพยัคฆ์นะครับ แบตเตอรี่เยอะกว่านะครับ เพราะว่ารามาดานออนดาร์นะครับ ต้นยกแรกนี่หนักมากๆครับแต่พอไปถึงปลายยก 2 เรียบร้อยเลยนะครับเขาก็หมดไปเลยนะครับสำหรับรามาดานออนดานต่อไปนะครับ ผมก็จะสรุปคะแนนและก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์การชนะนะครับ ชาติพยัคฆ์5คะแนนนะครับรามาดานออนดา2คะแนนนะครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์การชนะชาติพยัคฆ์นะครับ 80%นะครับและรามาดานออนดานะครับ 20%นะครับคู่นี้ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์โคตรห่างนะท่านผู้ชม แต่ก็ยังประมาทรามาดานออนดาไม่ได้นะครับ ถึงจะมีเปอร์เซ็นต์การชนะแค่ 20%นะครับ ตัวนั้นก็คือการน็อกเอาท์นะครับ ถ้ารามาดานออนดานะครับสามารถได้นับ หรือว่าสามารถปิดเกมชาติพยัคฆ์เลยนะครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะชนะนะครับ แต่ถ้าเน้นเกมยาวนะครับ เน้นเกมฝีมืออย่างผมก็ยังมองว่ายังเป็นชาติพยัคฆ์ที่อาจจะชนะรามาดานออนดาร์ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่นี้ ต่อไปก็จะมาวิเคราะห์นะครับก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับปะทะกับคมเพชรนะครับท่านผู้ชม คู่นี้ก็จะเจอกันเป็นครั้งที่3นะครับ เจอครั้งแรกก็แพ้นะครับ เจอครั้งที่ 2 ก็แพ้นะครับคมเพชรแต่ คมเพชรฟอร์มร่วงลงมานะครับก็เลยทำให้ก้องชัยที่ฟอร์มดีขึ้นมานะครับมีโอกาสได้รีแมตช์อีกนะครับทั้งครั้งที่3แต่ผมก็มองว่าคู่นี้ก็อาจจะไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับแต่ก็วิเคราะห์กันได้นะเริ่มการวิเคราะห์ไปที่ฝีมือนะครับเทียบกันระหว่างก้องชัยปะทะกับคมเพชรนะผมก็ยังมองว่าเรื่องฝีมือผมก็ยังมองว่ายังเป็นคมเพชรอยู่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าด้วยสไตล์การชกของคมเพชรนะครับเขาจะเป็นมวยดักจังหวะ2นะครับก็หลบ skill สายตาดีนะครับแต่เสียอย่างก็คือนะครับความทนทานก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะต่อไปวิเคราะห์เรื่องน้ำหนักของอาวุธนะครับหมัดนะครับเทียบกันระหว่างคมเพชรและก้องชัยนะผมก็ยังมองว่ายังเป็นคมเพชรนะครับที่หมัดอาจจะหนักกว่าก้องชัยนะต่อไปนะครับน้ำหนักของแข้งนะครับโอ้ก็วิเคราะห์ไม่ยากเลยนะครับให้ไปที่ก้องชัยนะครับต่อไปน้ำหนักของเข่าก็ยังเป็นก้องชัยนะครับศอกก็ยังเป็นก้องชัยวิเคราะห์เรื่องความทนทานก็ยังเป็นก้องชัยนะครับแบตเตอรี่ก็พอๆกันนะครับสำหรับ2คนนี้สรุปคะแนนนะครับก้องชัยอยู่ที่5คะแนนนะครับคมเพชรอยู่ที่3คะแนนนะครับดังนั้นนะครับคนที่จะชนะในไฟนี้เป็นก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับอัตราชนะ 70% นะครับและคมเพชรนะครับ 30% เรียกได้ว่าการล้างตาในครั้งนี้นะครับน่าจะล้างตาได้สำเร็จนะครับเนื่องจากเขาพัฒนาขึ้นเยอะมากนะครับสำหรับตัวของก้องชัยไม่ว่าจะเป็นความทนทานน้ำหนักของอาวุธนะเขาพัฒนาขึ้นมาจากตอนที่เขาแพ้คมเพชรนะครับเขาพัฒนาขึ้นเยอะจริงๆนะครับสำหรับตัวผมนะครับเพราะว่าเขาโดนน็อกไฟเดียวนะครับจากนั้นเขาก็ไม่เคยโดนน็อกอีกเลยนะครับใน ONE ซึ่งจากสาเหตุนี้นะครับก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่เขาจะน็อกคมเพชรนะครับและก็ล้างตาได้สำเร็จนะครับสำหรับรูปเกมการชกแต่ถ้าเข้ามาแบบกล้าๆกลัวๆไม่กล้าบวกไม่กล้าแลกนะครับอาจจะเป็นทางด้านคมเพชรนะครับที่มีโอกาสชนะนะครับถ้าจะมาลูกฝีมือผมมองว่าไม่ไหวคมเพชรนะครับต้องมาบู๊ต้องมาบวกอย่างเดียวนะครับถึงจะมีโอกาสชนะอย่างเช่นนะครับชาติพยัคฆ์นะครับเริ่มต้นยกแรกเขาก็มาแบบฝีมือนะเขารู้ว่าเขาสู้ไม่ได้นะครับเขาเดินแลกเลยนะท่านผู้ชมเขารู้ว่าความทนทานของเขาได้เปรียบ เขาก็เดินใส่เดินต่อยหมัดแลกหมัดแลกหมัดอยู่ดีก็โดนไปนะครับร่วงแบบนี้เลยนะครับก้องชัยควรมาแบบนี้นะท่านผู้ชมดังนั้นนะครับ2คู่ที่กล่าวมานะผู้ชนะผมให้ไปที่ชาติพยัคฆ์และก้องชัยนะท่านผู้ชมสำหรับใครคิดเห็นว่าไม่ถูกไม่ควรอะไรอยากให้ใครชนะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่ตัวของผมเองนะครับมองแบบนี้นะตามหลักการที่ผมวิเคราะห์สำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้ช่องของผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม